One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้ชุติมามาแบบสบายๆนะคะ กับบรรยากาศของหน้าร้อนนะคะ ซึ่งอาจจะมีความครึ้มเล็กน้อยนะคะ วันนี้พามาอัปเดตที่ดินที่คลองสิบ กมสิบสาม ค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าโครงการหาญสวัสดิ์แลนด์ค่ะ ตั้งอยู่ที่คลองสิบ เลี้ยวขวานะคะ ตามถนนหมายเลข สามสองหกหนึ่ง นะคะ ตรงมาเลยอย่างเดียวเลย สิบสาม กิโลเมตรนะคะ จะมาเจอที่ดินแปลงนี้ ซึ่งที่ดินของเรานะคะ จุดเด่นเลยนะคะ ที่เห็นด้านหลังชุติมาตรงนี้นะคะ ก็คือถนนคอนกรีตกว้างถึง สิบสี่ เมตรค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีถนนที่กว้างมากๆแล้วนะคะ ยังมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ตามเห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่านอกจากมีเพื่อนบ้านแล้ว ไฟฟ้าถึงหน้าแปลงเลยค่ะ ประปาก็ถึงหน้าแปลงเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับที่นี่นะคะเราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ พื้นที่ขนาดเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร ใครกำลังหาอยู่นะคะ ที่ดินสำหรับปลูกบ้านที่ให้บรรยากาศบริสุทธิ์นะคะ ไม่วุ่นวายค่ะ ที่นี่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะ มีการลงรังวัดเรียบร้อย แล้วก็ดินนะคะ เราปรับให้เสมอกันเลย แล้วก็บรรยากาศที่ดินของเรา ระหว่างการปรับพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีแปดแปลงหันหลังเข้าหากันนะคะ ข้างละสี่แปลงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สำคัญมากๆนะคะ ไฟฟ้าถึงหน้าแปลง น้ำประปาถึงหน้าแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่อยากได้ที่ดินสวยๆแล้วแล้วก็ห้ามพลาดค่ะ ที่ดินของเรานะคะต้องบอกว่าแปลงนี้นะถ้าใครสนใจนะคะต้องรีบทักชุติมาด่วนค่ะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่แปดแปลงเท่านั้นนะคะที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆแล้วก็ที่สำคัญ ราคาจับต้องได้นะคะถ้าหากอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อคุณชุติมานะคะหรือว่าหากใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวรออัปเดตค่ะว่าบรรยากาศที่ดินของเราหลังจากปรับพื้นที่แล้วเป็นแบบไหนนะคะราคาก็จะอัปเดตกันให้ในกลุ่มค่ะอดใจรออีกนิดนะคะสำหรับแปลงนี้เดี๋ยวชุติมานะคะจะขออนุญาตพาไปดูแปลงอื่นๆต่อไปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย